ครับ สวัสดีครับ ผมมานพินกับ feelthai ดอทบล็อกสปอต ดอท คอม นะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีดูตั๋วดูหน้าตา ตั๋วรถไฟเวียดนามนะครับ อันนี้คือหน้าตาจะเป็นใบๆอย่างนี้นะครับ คล้ายๆตั๋วรถไฟจีน นะฮะ ก็จะมีด้านบนก็คือว่าจากไหนไปไหนดูลูกศรนะครับ นี่คือเวไปฮานอยนะครับ ก็จะมี ไงนะครับ N G A Y เนี่ยจะเป็นวันนะฮะ ไง D ฮะ N G A Y D I เนี่ยก็คือวันที่ไปนะฮะ แล้วก็ G O A เนี่ยก็คือรถ เป็นตู้โบกี้ที่เท่าไหร่นะฮะ อันนี้ก็บอกเป็นแหวเป็นตั๋วนะฮะ อันนี้ด้านหลังครับ ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้ครับ เดี๋ยวดูกันใหม่ครับ ด้านขวาบนเนี่ย เอส อี สอง นี่จะเป็นชื่อขบวนที่เป็นรหัสที่เวียดนามใช้นะครับ ตัว วี อี ข้างบนเนี่ย ไอตัว รู้ไว้ว่า วี อี เนี่ยอ่านว่าแหว แหวแปลว่าตั๋วนะครับ อันนี้ก็เป็นวันเนี่ย เวลาระวังสับสนระหว่างวันที่ซื้อนะครับ ด้านบนตัวเล็กๆเป็นวันที่ซื้อ แต่ถ้า ไง D ฮะ N G A Y D I เนี่ย แล้วก็ slash ว่า date เนี่ย ก็คืออันนี้เป็นวันที่วันเดินทางนะครับ G I A เนี่ย เยอเนี่ย เอ่อ แปลว่าเวลานะครับบางทีอ่านว่า เซอร์ ครับ แล้วก็ เลเวลเนี่ยเขาจะเรียกว่าเติ่งนะฮะ เติ่งอันนี้ก็คือชั้นหนึ่งก็คือนอนชั้นล่างครับ ในตู้ ในตู้นี้เป็น เป็นแบบ นัมเมมเนี่ยก็คือเป็นแบบ ตู้แบบห้องหนึ่งมีสี่คนเป็นที่นอนนิ่มนะครับ แล้วก็ เลเวลนี่คือเลเวลหนึ่งก็คือชั้นล่างนะครับ ถ้าเลเวลสองเติ่งไฮก็เป็นชั้นบนนะฮะ แต่จะมีคำอยู่ว่าเหยื่องเนี่ย เหยื่องหรือเสื่องเนี่ยสิบเจ็ดเนี่ย อันนี้เนี่ยก็คือ อ่า เป็นเบอร์มีกำหนดไว้แต่ละแต่ละตู้นะครับ จะมีเบอร์ชัดเจนนะครับ ถ้าขึ้นตู้ไหนแล้วมีเลขที่สิบเจ็ดก็จะกำหนดตามนั้นนะครับ